ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีงัวไทย ไทยกาย ไทยกลางพื้นบ้าน มาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรคนทุนหน่อยนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ทางช่องก็รับจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้ามันไกลกัน พี่น้องก็โทรมาพูดคุยกับผมครับ ค่ารถส่วนต่างก็บ่ได้เอาบักใดมากนักเนื้อครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด อ่ะ หันมาเบิ่งงัวครับ งัวที่เห็นยืนอยู่นี่ มีทั้งหมดหกตัว ตัวเมียห้า ตัวผู้หนึ่ง ถ้ามีตำหนิ รูปพรรณสัณฐานหม่องใด ผมสิบอกสิกล่าวไปในคลิปไปเลยนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ก็แสดงว่างัวบ่มีตำหนิครับ งัวก็เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 3 เดือนกว่าไปหา 14 เดือนครับ อ่ะ หันมาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวแม่ 3 เดือนกว่า แม่ชาโลเล่ครับ กับตัวผู้ไทย ตัวขาวนี่ครับ กินหญ้ากินฟางเป็นแล้วครับ เอาไปเลี้ยงได้เลยครับพี่น้องครับ พ่อแม่เพิ่นเฒ่าไปเวียดนามแล้ว ผมเลยไถ่ชีวิตเพิ่นมา แล้วก็งัวสาว นี่ครับ รุ่นอายุ 10 11 เดือน รุ่นส้นขวบครับ ครับ งัวไทยพื้นบ้านก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ 12 เดือนตัวแดงครับ ส่วนตัวนี้ 14 เดือน รวมเหมือนหกตัวนี่ครับพี่น้องครับ 25,500 บาท น้อยใหญ่เฉลี่ยกันคะกันครับพี่น้องครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ผมรับประกันความคุ้มค่าให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่น่าเกลียดแท้แน่นอนครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เลยครับ ย้ำเบอร์โทรทีหนึ่งครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับ ในกรณีพ่อแม่พี่น้องอยากได้ถูกกว่านี้ พ่อแม่พี่น้องมีรถมีลา เดินทางมารับเอง มาหาผมครับ ก่อนสิมาโทรมาถามก่อน ว่างัวยังบ่ มันจั่งบ่ได้เสียเที่ยวกันครับพี่น้องครับ กับอีกอย่างที่ผมนำเรียนทุกๆ คลิป อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับพี่น้องครับ ให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ เพราะว่าช่องผมบ่ได้ขายคอนเทนต์ บ่ได้เอายอดไลค์ บ่ได้เอาเงินเดือนยูทูบครับพี่น้องครับ อาศัยขายความจริงใจ แบ่งพี่แบ่งน้องไปโดนๆ ครับพี่น้องครับ บ่ได้บวกผลกำไรหยังมากมายครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยครับพี่น้องครับ หกตัว 25,500 บาท พร้อมส่ง 200 กิโล นอกเหนือจาก 200 กิโล เราก็รับจัดส่งทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ